ให้เราเปิดมาดูด้วยกันนะคะในหนังสือ ยอห์นบทที่6นะคะพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวกับเราเกี่ยวกับเรื่องราวหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราดูในหนังสือพระกิตติคุณ ทั้ง4เล่มเราจะเห็นเรื่องราวนี้ด้วยกันนะคะ ยอห์นบทที่6หลังจากนั้นพระเยซูก็เสด็จข้ามทะเลสาบกาลิลีคือทะเลทิเบเรียสคนเป็นอันมากได้ตามพระองค์ไปเพราะเขาเหล่านั้นได้เห็นหมายสำคัญที่พระองค์ได้ทรงกระทำต่อบรรดาคนป่วยเรื่องราวก่อนหน้านี้ก็คือพระองค์ได้เสด็จไปที่เยรูซาเล็มแล้วก็รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็เมื่อพระองค์เสด็จเดินทางมาคนเหล่านั้นได้เห็นการอัศจรรย์จากตรงนู้นก็ยังตามมาอีกนะคะ ข้อ3พระเยซูเสด็จขึ้นไปบนภูเขาและประทับกับเหล่าสาวกของพระองค์ขณะนั้นใกล้จะถึงปัสกาซึ่งเป็นเทศกาลของพวกยิวแล้วพระเยซูทรงเงยพระพักตร์ทอดพระเนตรเห็นคนเป็นอันมากพากันมาหาพระองค์พระองค์จึงตรัสกับฟิลิปว่าทำอย่างไรเราจึงจะซื้ออาหารให้คนเหล่านี้กินได้ พระองค์ตรัสอย่างนี้เพื่อจะลองใจฟิลิปเพราะพระองค์ทรงทราบแล้วว่าพระองค์จะทรงกระทำประการใด หลายครั้งพระเจ้ารู้ว่าพระองค์ต้องการจะทำอะไรยังไง แต่สมองของเราด้วยความคิดของเราในแบบที่เราเคยเรียนรู้มาในแบบที่เราพยายามคิดคำนวณหาออกมาเรามักจะนึกคำตอบในรูปแบบเท่าที่เรารู้ก่อนเราไม่นึกว่าพระองค์จะทำอะไรใหญ่ไปกว่านี้ได้อยากจะช่วยตอบให้กับพระองค์ฟิลิปตอบว่ายังไงคะ ฟิลิปทูลตอบพระองค์ว่า200เหรียญเดนาริอันก็ไม่พอซื้ออาหารให้เขากินกันคนละเล็กละน้อย มีคนเขาช่วยคำนวณมาให้นะคะ200เหรียญเดนาริอันตีเป็นเงินไทยปัจจุบันนี้ก็คงประมาณ 150,000 บาท สาวกบอกว่าให้ใช้เงิน 150,000 ก็ยังไม่พอให้คนเหล่านี้กินกันแค่คนละเล็กคนละน้อย คน 5,000 คน โบสถ์เรามีประมาณ100นะคะ ก็ยังกินกันเต็มที่ได้แต่ว่านี่คน 5,000 คนและนับเฉพาะผู้ชาย โบสถ์นี้ถ้าให้แยกระหว่างผู้ชายผู้หญิงคาดว่า ผู้ชายน่าจะแพ้จำนวนน่าจะน้อยกว่าเพราะว่า ผู้หญิงหลายๆ ครั้งพอว่ามีการประชุมมีการอะไรที่ไหนเราอยากจะรู้ด้วยเหมือนกันแล้วก็เราไปไหนมาไหนเราก็ต้องพกลูกเราไปด้วยดังนั้นผู้ชาย 5,000 ผู้หญิงและเด็กๆอีกต่างมากันเต็มไปหมดเลยพระเยซูทราบดีอยู่แล้วว่าพระองค์จะทำอะไรยังไงคนเหล่านี้เห็นพระองค์ทำการอัศจรรย์ตามมามาฟังคำสอนต่อและมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากที่เมื่อพระองค์สอนเสร็จพระองค์ทำหน้าที่ครบหมดแล้วนี่คะสั่งสอนรักษา สั่งสอนประกาศและรักษาจริงๆจบงานเรียบร้อยแล้ว เพราะเรารู้ว่างานของพระองค์มี3ด้านถ้าพระองค์จะบอกอะละจบแล้ว ถึงเวลาแล้วแต่ละท่านก็แยกย้ายกันกลับบ้านไปก็ได้ มันง่ายกว่า แต่พระองค์ไม่ทำอย่างนั้น พระองค์ทำแบบที่เกินกว่านั้นอีกหลายครั้งเราติดอยู่กับว่าเราสามารถทำอะไรได้แค่ไหน เราให้ได้แค่นี้เราช่วยได้แค่นี้เราพูดให้แค่นี้เราไปให้แค่นี้ แต่พระเจ้าใส่อะไรเอามาในใจของเราบ้าง พระเยซูรู้ว่าพระองค์จะทำยังไง พระองค์ถามฟิลิปฟิลิปบอกว่าเงิน150,000ก็ไม่พอหรอกที่จะเลี้ยงแต่พระองค์ว่ายังไงต่อ สาวกคนหนึ่งของพระองค์คืออันดรูน้องชายของซิโมนเปโตรมาทูลว่าที่นี่มีเด็กคนหนึ่งมีขนมบาลี5ก้อนกับปลา2ตัว แต่เท่านั้นจะพออะไรกับคนมากอย่างนี้ เคยเห็นเด็กเล็กๆไหมคะบางครั้งเนี่ยเด็กเล็กๆด้วยความที่ไม่รู้อิโหนอีเหน่อะไรคือเด็กต้องเล็กมากนะคะประมาณหญิงว่าไม่เกิน10ขวบที่จะคิดอะไรได้ใส่ซื่อรู้ว่าคนเป็นอันมากหิวคงได้ยินแหละว่าพระองค์อยากจะเลี้ยง อาสาเลยเหมือนกับเด็กในโรงเรียนอนุบาลหรือเด็กประถมต้น พอครูถามปุ๊บหนูค่ะหนูค่ะเด็กคนนี้พอรู้ว่า พระเยซูต้องการอาหารต้องการที่จะเลี้ยงดูสิ่งที่เขาทำก็คือ พระองค์ ผมมีขนมปังกับปลา เชื่อว่าเด็กคงไม่ได้มาเองนะคะเป็นไปได้ว่าแม่พามาด้วยแล้วมันเป็นแค่อาหารมื้อนึงเป็นไปได้ว่าแม่เขาก็น่ารักอาจจะเป็นคนบอกลูกว่าเอาไปให้พระเยซูก็ได้หรือเด็กอาจจะรู้อยู่แล้วว่านี่ส่วนของเขาแม่ไม่ได้สอนให้ออกมาแต่ว่าด้วยใจอันบริสุทธิ์เขาก็อยากที่จะมอบให้กับพระองค์ด้วยความใสซื่อ แต่พระองค์กำลังจะทำการอัศจรรย์โดยผ่านทางความเต็มใจของเด็กคนหนึ่ง ที่เชื่อง่ายๆไม่สนเด็กไม่รู้ดิเขาควรถ้าเกิดว่าเป็นเด็กที่โตกว่านั้นเขาจะเริ่มคิด แค่นี้ก็มื้อหนึ่งของขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวมันจะเยอะอะไรแค่ไหนกันสำหรับเด็กคนหนึ่ง แต่ว่าพระเจ้ารู้แล้วว่าต่อให้แค่นี้พระองค์ทำการอัศจรรย์ได้ถ้าคุณเต็มใจ ถ้าคุณมองให้เกินกว่าฝ่ายธรรมชาติถ้าพระองค์อยากจะทำอะไรเราไม่มองแค่ว่าขีดจำกัดของเรามีแค่ไหน ไม่ใช่ว่าทำแบบที่ไม่คิดนะคะแต่ว่าเราถามพระองค์ด้วยว่าพระองค์ต้องการให้เราทำมากขนาดไหนถ้าพระองค์บอกพระองค์จะทำการอัศจรรย์พระองค์จะดูแลให้ เมื่อเด็กคนนี้เอาขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวมาให้พระเยซูตรัสว่าให้คนทั้งปวงนั่งลงเถิดที่นั่นมีหญ้ามากคนเหล่านั้นจึงนั่งลงนับแต่ผู้ชายได้ประมาณ 5,000 คน แค่ให้นั่งก็ไม่รู้ว่ายังไงถึงมีอารมณ์ไปนับจำนวนได้เหมือนกันนะคะ แล้วพระเยซูก็ทรงหยิบขนมปังนั้นเมื่อโมทนาพระคุณแล้วก็ทรงแจกแก่บรรดาคนที่นั่งอยู่นั้นและให้ปลาด้วย เท่าไหร่คะ พระคัมภีร์คุณว่ายังไง เปิดพระคัมภีร์ปะเนี่ย ตามที่เขาปรารถนา เขาอยากได้แค่ไหนพระองค์บอกให้สาวกเดินแจก กลุ่มนี้อาจจะนั่งกันอยู่20คนแต่เขาต้องการปลา30 40 40ตัว50ตัวพระองค์บอกให้ไปเลยอยากได้แค่ไหนให้ พระองค์ให้อย่างมากเกินพอในขณะที่สาวกบอกว่าเงิน150,000ให้คนกินกันคนละนิดยังไม่พอเลย ปล่อยเขากลับบ้านไปไม่ง่ายกว่าหรอพระองค์เอามาเป็นภาระทำไม แต่พระองค์เวลาทำอะไรพระองค์ทำด้วยความเมตตาสงสารทำเกินกว่าที่เราคิดจินตนาการหรือวางขอบเขตตัวเราเอาไว้ ดังนั้นพระองค์บอกว่าให้และให้แบบเกินพอและสำหรับคนที่เต็มใจไม่คิดมากเชื่อแบบการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่แบบเด็กคนนั้นสิ่งที่เขาได้รับคือ12กระบุงเต็ม สาวกช่วยกันคนละกระบุงใหญ่ๆเชื่อว่าถ้าสาวกมีเยอะกว่านั้นพระองค์ก็จะมีมากกว่านั้นให้กับเด็กคนนั้นด้วยเหมือนกัน ขอบคุณพระเจ้านะคะที่เมื่อเด็กเต็มใจที่จะมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับพระองค์ไม่ได้มองถึงขีดจำกัดมองแค่ว่า อะไรเท่าที่เรามีเราให้พระเจ้าด้วยความเต็มใจพระองค์สามารถที่จะทำอะไรอีกยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของเราได้และสามารถที่จะใช้สิ่งที่เรามีแม้จะเล็กน้อยเป็นพระพรให้กับคนเป็นอันมากได้ เด็กคนนี้อาจจะไม่ได้ถูกบันทึกชื่อเอาไว้ในพระคัมภีร์ จนกระทั่งเขาโตและจนกระทั่งเขาจากโลกนี้ไปจนถึงวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเด็กคนนี้ชื่ออะไรพ่อเป็นใครแม่เป็นใครแต่เขาไม่ได้สนใจ และพระเจ้าก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องยกความดีความชอบให้กับบุคคลนั้น แต่พระองค์ให้เด็กคนนี้มาเป็นตัวอย่างเพื่อสอนให้เราได้รู้ว่า ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีอยู่ในชีวิต ถ้าเรารู้ว่าทั้งหมดมาได้ด้วยพระคุณของพระองค์ถ้าทั้งหมดที่เรามีเป็นเพราะพระองค์และพระองค์เป็นพระเจ้าที่แสนดีพระองค์เป็นพ่อที่เป็นเลิศมาก พระองค์ให้ได้มากเกินกว่าที่เราจะทูลขอหรือจินตนาการและเราไม่ใช่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้เพื่อตัวเราเองเท่านั้นแต่เราเป็นตัวแทนของพระองค์ เป็นตัวแทนที่จะนำเอาคนในโลกกลับมาคืนดีจำได้ไหมคะงานรับใช้ของประทานมีอยู่5อย่างก็จริงแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่ไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็นของประทานในงานรับใช้แต่เป็นกลุ่มคนหมู่มากที่สุดก็คือผู้อุปการะหรือผู้ช่วยเหลือคนที่มีส่วนมากมายและพระคัมภีร์บอกว่าเราทุกคนมีพันธกิจแล้ว มีงานรับใช้งานรับใช้ของเราพันธกิจของเราคือการนำคนมาคืนดีกับพระเจ้าเขาจะคืนดีกับพระเจ้าได้ก็ต่อเมื่อเขาได้เห็นความดีของพระองค์ ความดีของพระองค์จะทำงานผ่านทางชีวิตของเราและสามารถที่จะทำงานได้มากยิ่งขึ้นเมื่อเรามองเกินกว่าขอบเขตความสามารถและข้อจำกัดของเราแต่มองไปที่พระองค์เมื่อพระองค์บอกว่าหยิบตรงนี้เราเต็มที่เราหยิบให้เมื่อพระองค์บอกให้ยื่นตรงนี้ให้ก้าวไปให้โทรหาให้ไปนั่งอยู่ด้วยเป็นเพื่อนด้วยไป นั่งใช้เวลากับเขาหน่อยนึงหรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อเราทำตามนั้นตามที่พระองค์ใส่ไว้การอัศจรรย์จะเกิดขึ้น เมื่อวันพุธหญิงได้ยินคำพยานของน้องคนหนึ่งนะคะว่าจริงๆเขาก็เจอเพื่อนเป็นปกติอยู่แล้วแต่วินาทีนั้นกำลังจากเพื่อนไปกำลัง บอกบ๊ายบายเพื่อนแต่พระเจ้าบอกว่าให้จอดรถแล้ววิ่งลงไปกอดเพื่อน เขาก็ไม่รู้อ่ะพระเจ้าบอกให้กอดก็กอด แปลกไหมก็คงแปลกเพราะที่ผ่านมาก็เพื่อนผู้หญิงด้วยกันฉันก็ไม่เคยกอดมันก็คงจะรู้สึกแปลกๆเดี๋ยวเพื่อนจะงงเป็นไรมากหรือเปล่าเธอแต่เขาตัดสินใจว่าไม่เป็นไรจอดรถวิ่งไปกอดเพื่อนน้ำตาไหลพร่างพรูออกมาเลยความอัดอั้นตันใจทั้งหมดเหมือนถูกละลายตอนนั้น พระเจ้ารู้ว่าพระองค์จะทำงานอย่างไรบ้างในชีวิตของเราจะช่วยอย่างไรบ้างแล้วก็จะทำงานให้กับชีวิตของคนอื่นผ่านทางเราได้มากน้อยแค่ไหนดังนั้นอย่ามองข้อจำกัดของตัวเองอะไรก็ตามที่เรามีอยู่หากพระเจ้าบอกให้หยิบยื่นให้ช่วยให้ทำ ทำเถอะค่ะคุณจะเห็นการอัศจรรย์ถ้าเราไม่ทำเราจะมาบอกก็ไม่ได้ว่าทำไมตอนเชื่อพระเจ้าแรกๆก็เห็นการอัศจรรย์เยอะแยะมากมายพอเชื่อนานๆเข้าไม่เห็นมีอะไรเลยสงสัยหมดโปรเรียบร้อย พระเจ้าใส่อะไรมาในใจคุณคุณทำตามนั้นหรือเปล่า ถ้าทำตามนั้นคุณจะได้เห็นการอัศจรรย์พระเจ้าไม่เคยหลอกใช้ใครฟรี ถึงแม้จริงๆแล้วเราเป็นของพระองค์ด้วยซ้ำ ทั้งสิ้นของเราควรจะเป็นของพระองค์แต่พระองค์ดีกว่านั้น พระองค์ดีกว่าเจ้านายบนโลกใบนี้ พระองค์บอกว่าทำตามนี้และพระองค์ไม่ได้ให้เรามาเป็นทาสแต่ให้เราเป็นลูก ทำงานให้พระองค์ทำงานผ่านทางเราและพระองค์ตอบแทนดูแลเราอย่างมากมายพระเจ้ามีสิ่งดีๆมากมายที่จะมอบให้กับคนอื่นพันธกิจแห่งการคืนดีกันนี้เป็นพันธกิจที่เราทุกคนมีหน้าที่ ไม่ใช่แค่เพียงเดินไปถึงสวัสดีค่ะแจกใบปลิวสวัสดีค่ะแจกใบปลิวรู้จักพระเจ้าไหมคะถ้าไม่เชื่อพระองค์นี่ตกนรกนะคะ แค่นั้นไม่พอแล้วบางครั้งหญิงเห็นป้ายล่าสุดมาแปะอยู่หน้าหมู่บ้านไม่เชื่อพระเยซูแล้วท่านจะรอดจากนรก ก็ดีนะแต่บางทีก็รู้สึก <laughs> เขียนอย่างอื่นดีไหม แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเรา ทำตามนั้นเราเอาความดีของพระเจ้าไปแตะต้องชีวิตของคนอื่นไปช่วยเหลือไปหยิบยื่นในขณะที่เขารู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อก่อนเธอไม่เคยทำอย่างนี้ให้กับฉันหรือเขาอาจจะบอกว่าเราก็ไม่ค่อยได้รู้จักกันทำไมเธอแวะเวียนมาทักทายทำไมเธอโทรหาทำไมเธออธิษฐานเผื่อ ความดีของพระเจ้าจะชักนำให้คนเหล่านั้นได้กลับใจใหม่เขามาเชื่อในพระเจ้าด้วยเหมือนกันดังนั้นไม่ใช่แค่เราออกไปแจกใบปลิวอย่างเดียวแต่การดำเนินชีวิตของเราทั้งชีวิตช่วยได้อย่างที่วันนี้คุณหมอเป็นพยานไปแล้วช่วงต้นนะคะ ทำตามที่พระเจ้าบอกเอาไว้ข้างในใจจริงๆหญิงไม่ค่อยได้จริงๆไม่เคยได้ยินเรื่องที่หมอเดินไปขอโทษคนไข้ จริงๆแล้วด้วยอาชีพบางอาชีพ เมื่อทำผิดพลาดบางอย่างหากเราจะเงียบซะเพราะว่าอีโก้มันค้ำคออยู่แล้วเดินเลยไปจริงๆก็จบไปแค่นั้น แต่ว่าเมื่อเลือกทำตามที่พระวิญญาณทรงนำในใจ ไม่เพียงแค่ เราได้คลายจากสิ่งที่มันเป็นปมอยู่ข้างในเท่านั้น แต่สองคนรับความรอดเขาพ้นจากนรกแล้ว และใครจะรู้ถ้าสองคนนั้นเขาตัดสินใจที่จะก้าวไปไกลเกินกว่าแค่เป็นลูกพระเจ้าแต่ออกไปเป็นผู้รับใช้ออกไปช่วยเหลือคนเป็นอันมากอีกดังนั้นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พระเจ้ากระตุ้นเอาไว้ในใจของเราเมื่อเราทำเราจะเห็นมากมาย สาวกของพระองค์เห็นการอัศจรรย์มาตลอด เพิ่งมาจากอีกที่เลยที่พระองค์รักษาคนที่ เป็นง่อยบ้างคนตาบอดบ้างคนอะไรบ้างเขาเห็นมาตลอดกับตาแต่เมื่อมาถึงจุดนี้ที่พระองค์บอกว่าให้เลี้ยงดูคนเหล่านี้เขากลับเอาสมองเขาคิดเลยว่าเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอก คนเยอะขนาดนี้ การอัศจรรย์ที่ผ่านมาล่ะคืออะไรที่คุณเพิ่งเห็นเมื่อเช้านี้เมื่อวานนี้และเห็นมาตั้งกี่วันมานี้ สมองเรากำลังบล็อกเราอยู่หรือเปล่าไม่ให้เราทำตามที่พระเจ้าทรงนำ เปลี่ยนใหม่นะคะอะไรที่เราอยู่ข้างในใจแม้ว่ามันจะเกินกว่าสมองเราจะคิดได้ แต่เมื่อเราก้มหน้าอธิษฐานและพระเจ้าบอกว่าอันนี้แหละให้ทำทำไปเลย ไม่ต้องกลัว แล้วคุณจะเห็นการอัศจรรย์ ถ้าคุณไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้น คุณอาจจะไม่เสียตังค์ พระเจ้าบอกให้เอาเงินให้คนนี้500คุณมีอยู่600ไม่ให้เป็นไงล่ะก็ยังมีเงินเก็บอยู่เหมือนเดิมแต่คุณพลาดการอัศจรรย์บางอย่างซึ่งคุณไม่รู้เลยว่าคุณพลาดอะไรไปบ้าง ดังนั้นเลือกนะคะตัดสินใจตั้งแต่วันนี้พระเจ้าทรงประทับอยู่ในชีวิตของเรา พระองค์ไม่ได้ต้องการแค่ใช้เราเป็นเครื่องมือที่จะไปถึงคนอื่นเท่านั้นพระองค์ต้องการให้ชีวิตของเราได้มีประสบการณ์กับการเลี้ยงดูการดูแลการปกป้องการช่วยกู้การอัศจรรย์ การเพิ่มพูนและอีกมากมายนานาประการและทุกครั้งที่เราเชื่อฟังเสียงของพระองค์จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นในชีวิตของเราทุกครั้งที่เราเชื่อฟัง ความเชื่อของเราซึ่งเป็นเหมือนกับอิฐที่ก่อเป็นรากในชีวิตของเรารากฐานในชีวิตของเรามันจะหนาขึ้นเรื่อยๆจะแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อพระเจ้าใช้เราในการทำงานที่ใหญ่มากขึ้น เรารู้แล้วว่าที่ผ่านมาพระองค์นำยังไง และคราวนี้เราจะตามยังไงและพระองค์ไม่เคยพลาดในการทำตามที่พระองค์ทรงสัญญาเอาไว้ดังนั้นเรารู้ว่างานของพระองค์ที่พระองค์ให้เราทำมันสามารถที่จะไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเราจะเริ่ม ก้าวพ้นจากความกลัวที่จะเข้าหาคนแปลกหน้าเราจะพ้นจากความกลัวที่เราจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับทั้งคนใกล้ตัวซึ่งบางครั้งเราเขิน เขินไหมคะเวลาทำดีให้กับคนใกล้ตัว ให้เดินกลับไปกอดแม่ที่บ้านเนี่ยบางทีบางคนแบบบิดแล้วบิดอีกให้กลับไปกอดสามีกอดภรรยาที่บ้าน เดินไปแตะไหล่ทีหนึ่งแล้วไป <laughs> บางทีเขินมากกับการทำดีกับคนใกล้ตัวแต่เมื่อเราตัดสินใจทำ เมื่อเราตัดสินใจพูดดีกับเขาโต้ตอบกับเขาดีๆให้เกินกว่าความสามารถธรรมชาติของเราเกินกว่าสมองแบบธรรมชาติของเราพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่พระองค์จะพลิก ความสงบสุขจะกลับเข้ามาในบ้านความรักจะครอบครองอยู่ในครอบครัวสันติสุขจะเต็มเปี่ยมล้นไปในบ้านทุกคนที่เดินผ่านหน้าบ้านคุณเขาจะรู้สึกมันมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบ้านเนี่ย ที่ฉันอยากจะหยุดยืนอยู่ข้างหน้าแล้วถ้าเป็นไปได้ฉันอยากเข้าไปข้างใน มันมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณที่ทำให้คนรู้สึกว่า ไม่รู้จะคุยอะไรแต่อยากนั่งข้างๆด้วยมันรู้สึกอบอุ่นอะไรบางอย่างจนกระทั่งเขาเอ่ยปากขอรับความรอด ชีวิตของเราสามารถที่จะให้พระสิริของพระเจ้าฉายผ่านทางเราได้เป็นประจำทุกวันตลอดเวลาถ้าเพียงแค่เราเลือกทำตามที่พระวจนะของพระองค์ได้บอกเอาไว้เอาสมองของเราที่พยายามกีดขวางทางของเราออกไปก่อน ดำเนินตามพระองค์และไม่เพียงแค่เราจะได้รับใช้เท่านั้นแต่ด้านอื่นๆที่พระองค์บอกเอาไว้มันจะกลายเป็นเรื่องง่ายมากขึ้นด้วยอย่างเช่น พระองค์บอกว่าจงละความกระวนกระวายเอาไว้กับพระองค์ สมองเราบอกโอ้พระองค์จะละยังไงล่ะเดือนนี้ค่าไฟ 3,000 เนี่ย ค่าเช่าก็ยังไม่ได้จ่ายพระองค์แล้วค่ารถอีกแล้วยังกินอีกแล้วแถมไปโบสถ์ต้องถวายอีก หย่อนซองเปล่าก็คงดูไม่ดีไม่หย่อนอะไรก็คงเพื่อนข้างๆก็คงถามหรือคงจะสงสัย แล้วอะไรอีกมากมายสมองเราคิดเยอะแยะมากมายแต่ถ้าพระองค์บอกว่าละความกระวนกระวายเริ่มต้นง่ายๆละตามนั้นพระเจ้าลูกจะไม่กระวนกระวายลูกรู้ว่าพระองค์จัดเตรียมสิ่งที่ลูกได้หว่านออกไปแล้วนั้นพระองค์จะเทกลับคืนมายังชีวิตของลูกอย่างยัดสันแน่นพูนล้นเมื่อลูกได้มีโอกาสหยิบยื่นตามที่พระองค์ทรงนำ คนอื่นก็จะไม่ช้าในการที่จะตอบสนองพระองค์ด้วยเหมือนกันลูกจะได้รับการช่วยกู้และได้รับการดูแลชีวิตของลูกจะไม่ต้องไปขอยืมใครเพราะลูกรู้ว่าพระองค์จะได้รับเกียรติผ่านทางชีวิตของลูกพระองค์จะไม่ได้รับเกียรติเลยหากลูกโมจะไปยืนขอยืมตังคนพระองค์จะไม่ได้รับเกียรติเลยถ้าเกิดว่าลูกเดินไปและร้องห่มร้องไห้ตลอดเวลาแต่ลูกจะใช้ชีวิตด้วยความเชื่อลูกละความกระวนกระวายลูกมองที่พระองค์และลูกรู้ว่าพระองค์ยิ่งใหญ่พระองค์ทำได้ดังนั้นวันนี้ลูกยิ้มแล้วคืนนี้ลูกจะนอนหลับ คืนนี้ลูกจะไม่กระสับกระส่ายลูกจะไม่พยายามเปิดดูแล้วว่ามีเบอร์ใครบ้างที่ลูกจะติดต่อได้ เพราะลูกมีพระองค์แล้ว และ ลูกรู้ว่าถ้าลูกวางไว้กับพระองค์และลูกเชื่อและลูกยิ้มได้เดี๋ยวทั้งหมดจะเป็นไปได้ด้วยดีเองและพระองค์จะจัดเตรียมและดูแลชีวิตของลูกอย่างมากมายคนอีกมากมายที่อยู่รอบข้างชีวิตลูกเขาจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ผ่านทางชีวิตของลูกและไม่เพียงแค่ลูกพ้นจากปัญหารอบนี้ได้ลูกจะช่วยให้เขาเหล่านั้นพ้นออกมาได้ด้วยเหมือนกันพระเจ้าจะทำงานผ่านทางชีวิตของลูกอย่างยิ่งใหญ่ เราสามารถกล่าวออกมาด้วยความเชื่อได้เลยอย่าให้สมองของเราเป็นตัวบอกเลยว่า 150,000 ก็ไม่พอหรอกพระองค์จำนวนคนขนาดนี้ ให้กันคนละคำสองคำข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ไม่พอสมัยนั้นเขาไม่กินหมู <laughs> ไม่พอหรอกคงไม่สามารถที่จะช่วยใครได้ แต่คิดเหมือนเด็กคนนั้น พระเจ้าต้องการเหรอได้เลยพระองค์ลูกเลยลูกขออาสาเลยละกันพระองค์อยากช่วยคนนั้นเหรอไม่ต้องเอาคนใกล้ๆพระองค์ลูกนั่นแหละเดี๋ยวลูกเดินทางไปเอง พระเจ้าอยากจะ ให้ลูกหยิบ พระองค์อยากจะอวยพรคนนี้เหรอ อยากจะอวยพรเขา500ลูกมีอยู่550ไม่เป็นไรพระองค์ลูกเอง ลูกขอเป็นคนนั้นที่ให้เขาเอง ขอพระองค์ทำงานผ่านทางลูกถ้าคนอื่นช้าไม่เป็นไรลูกพระองค์ ถ้าเขาช้าและทำให้คนนี้ได้ช้าลูกขอเป็นคนนั้นที่เร็วละกันให้เขาได้รับเร็วหน่อยทำงานผ่านทางลูกละกันส่วนของลูกลูกไม่ห่วง ลูกรู้ว่าลูกมีพระองค์เดี๋ยวพระองค์ดูแลลูกเอง ให้เราไวให้เราง่ายต่อการเชื่อฟังพระองค์และเมื่อเราทำอย่างนั้นเราจะเห็นความยิ่งใหญ่เราจะเห็นพระสิริของพระองค์ทำงานผ่านทางชีวิตของเราเราจะเห็นว่าพระเจ้า สามารถที่จะแตะต้องคนได้อีกมากมายผ่านทางชีวิตของเรา การดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปการเห็นความอัศจรรย์ของพระเจ้าในชีวิตของเราจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปในขณะที่โลกนี้กำลังดิ่งลงเหวเงินไม่พอใช้เศรษฐกิจแย่ความสัมพันธ์ในครอบครัวกำลังพังแต่ เราจะก้าวสูงขึ้นเพราะว่าเราเชื่อฟังพระเจ้าเราทำตามที่พระองค์บอกเอาไว้เราไม่ให้สมองของเราเป็นตัว จำกัดอะไรทั้งสิ้น เรารู้ว่าพระองค์ทำได้เราไม่ได้เชื่อมั่นในสิ่งรอบตัวว่ามันจะเปลี่ยน แต่เราเชื่อว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ได้พระองค์สามารถทำอย่างยิ่งใหญ่ได้และเราอาสาที่จะเป็นคนนั้นที่จะไวต่อพระองค์เราอาสาที่จะเป็นคนนั้นที่ ไม่มีข้ออ้างไม่มีข้อแก้ตัวอะไร เด็กคนนี้พระเยซูไม่ได้ถาม พระเยซูไม่ได้เดินไปขอเขาพระเยซูไม่ได้ไปบอกด้วยซ้ำว่า หนูถือห่ออะไรมามีอาหารบ้างไหม เราขอนะเดี๋ยวเราจะเอาไปทำการอัศจรรย์ พระเยซูไม่ได้ขอ เขาแค่ได้ยินว่ามีความต้องการและพระเจ้าเขารู้ว่าพระเจ้าต้องการทำการอัศจรรย์เด็กคนนี้เห็นการอัศจรรย์เขามากับแม่ เขาเห็นการอัศจรรย์ตั้งแต่ตรงนู้นเขาอาจจะได้ยินมาตลอดระหว่างที่เขานั่งอยู่ผู้ใหญ่คุยกันเฮ้ยคนนั้นตาบอดเห็นเลยอ่ะเฮ้ยคนนั้นเป็นง่อยมาตลอดชีวิตเขาลุกขึ้นมาได้ เด็กได้ยินใครทำล่ะอ๋อพระเยซูทำ ตอนนี้พระเยซูต้องการอาหาร หนูให้เลยถ้าพระองค์จะกินเองหรือพระองค์จะให้ใครเอาไปเลยไม่เป็นไร เขาไม่ได้สนว่าเขาจะอดหรือเปล่าเขาไม่ได้ขอแบ่งเอาไว้ ให้เต็มที่กับพระองค์และพระองค์เต็มที่กับเขา ดีกว่าการที่เราจะเก็บเท่าที่เรามีเอาไว้หวงเอาไว้กับตัว มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนกัน แต่ถ้าเราให้กับพระองค์เราเชื่อได้ว่าการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเอเมนไหมคะ เอเมนให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ได้สอนให้เราได้รู้ ว่า ชีวิตของเรา ได้เห็นการอัศจรรย์หลายครั้งแล้วเข้ามาในชีวิตและการอัศจรรย์เหล่านั้นจะเป็นตัวที่ทำให้เรายึดมั่นและแข็งแกร่งได้เราจะเชื่อมั่นว่าไม่ว่าเป็นสิ่งใดก็ตามที่พระองค์ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นพระพรด้านใดก็ตามที่พระองค์จะช่วยหยิบยื่นและแตะต้องคนอื่นเราขอเป็นคนนั้นที่จะอาสาตัวออกไปเป็นพยานออกไปช่วยเหลือไปแตะต้องและช่วยเหลือเป็นพระพรให้กับคนอีกมากมาย ลูกขอบคุณพระเจ้าที่ พระองค์จะใช้เราทั้งหลายเพื่อพระเกียรติของพระองค์เพื่อพระสิริของพระองค์คนอีกมากมายเมื่อเขาได้เข้าใกล้ชีวิตของเราเขาจะเห็นความดีงามผ่านทางชีวิตของเราเป็นความดีงามของพระองค์ เขาจะยกย่องเขาจะสรรเสริญพระองค์ผ่านทางการทำงานอย่างเชื่อฟังของเราลูกขอบคุณพระเจ้าที่ชีวิตของเราจะดำเนินไปอย่างถวายเกียรติแด่พระองค์อยู่เสมอเราจะไม่ให้ความคิดในแบบของโลกข้อจำกัดต่างๆเท่าที่เรามีกีดกั้นทำให้เราไม่สามารถที่จะลงมือทำตามที่พระองค์นำได้ เราจะไปไกลกว่านั้นเราจะไปให้ไกลเกินกว่าที่สมองเราคิด เมื่อใดก็ตามที่พระองค์บอกเราจะเชื่อตามนั้นเราจะทำตามนั้นเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในชีวิตคนอื่นและเราจะยินดีที่ได้เห็นว่าชีวิตของเขาได้รับพระพรอย่างมากมายผ่านทางความเชื่อฟังของเราส่วนชีวิตของเราเรารู้อยู่แล้วว่าพระองค์ทรงแสนดีกับเราพระองค์ไม่ลืมเราแน่ๆเรารู้ว่าพระองค์ให้เราได้อย่างเต็มที่และมากเกินพออยู่เสมออยู่แล้วและเราเชื่ออยู่แล้วว่าเราจะสามารถเป็นพระพรให้กับคนได้เพิ่มมากขึ้นกว่านั้นอีกขอบคุณพระองค์ที่ทุกการอัศจรรย์ที่พระองค์ทำ ไม่ว่าจะผ่านคนอื่นมาถึงหูเราผ่านคนอื่นมาถึงตาของเราหรือผ่านทางชีวิตของเราเราจะไม่หลงลืมเราจะจดจำเอาไว้เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมและพระองค์ทรงเต็มพระทัยและพระองค์เต็มไปด้วยความสามารถพระองค์ทำได้ทุกอย่างเกินกว่าที่เราจะสามารถทูลขอหรือจินตนาการได้และเราขอเป็นบุคคลนั้นที่มีส่วนร่วมในการทำงานของพระองค์และพระเกียรติพระสิริทั้งสิ้นลูกขอให้เป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์อาเมน ให้เรายืนขึ้นด้วยกันนะคะ
เราร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับ ลูกมอบทุกสิ่ง แด่ พระเยซู มอบถวายด้วยความยินดี ลูกจะรักและพึ่ง พระเยซูต่อ พระพักตร์ตลอดชีวิต ลูกขอมอบถวาย ลูกขอมอบถวาย มอบถวายหมดแด่พระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐ ลูกมอบทุกสิ่งแด่ พระเยซู มอบ ถวายชีวิตของลูก เติมเต็มล้นด้วยรักและฤทธาขอ พระพรลงมาเหนือลูก ลูกขอมอบถวาย ลูกขอมอบถวาย มอบถวายหมดแด่พระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐ ลูกขอมอบถวาย ลูกขอมอบถวาย มอบถวายหมดแด่ พระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐ
สำหรับท่านที่ชมผ่านทางวิดีโอนะครับ วันนี้คุณได้ฟังข่าวประเสริฐแล้ว และถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นะครับ ผมขอเชิญคุณอธิษฐานตามนี้นะครับ พระบิดาเจ้า ลูกขอติดตามพระองค์ ลูกขอตัดออกจากชีวิตเก่า โดยการเชื่อและวางใจ ในเครื่องบูชาเดียวนี้ นั่นคือชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ ที่ได้ตายเพื่อลูก บนไม้กางเขน และพระองค์ได้ชุบพระองค์ ให้เป็นขึ้นจากความตายในวันที่3ลูกเชื่อ พระคริสต์ได้ไถ่ลูกแล้ว พระองค์ได้แบกบาป ไปจากชีวิตของลูกแล้ว พระเยซูเจ้า นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ลูกจะติดตามพระองค์ ลูกจะขอเป็นทาสของพระองค์ ให้พระองค์เป็นเจ้านายของลูก นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณพระบิดาเจ้า ที่ประทานความรอดให้กับลูก ลูกรับไว้แล้วเดี๋ยวนี้ และลูกจะดำเนินกับพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ท่านี้เป็นคำอธิษฐานที่มาจากหัวใจของคุณนะครับวันนี้คุณได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว แล้ววันนี้คุณได้เป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะครับผมอยากจะขอให้คุณได้ไปหาคริสตจักรที่สอนพระวจนะของพระเจ้าที่อยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้นะครับแล้วก็ไปที่นั่นแล้วก็สัตย์ซื่ออยู่ที่นั่นเป็นประจำสำหรับท่านใดก็ตามที่ต้องการรับการรักษาข่าวดีคือพระเยซูรักษาคุณแล้วเหลือแต่ เพียงคุณต้องเชื่อเท่านั้นเองว่าพระองค์ได้รักษาคุณแล้วโดยบนไม้กางเขนพระองค์ได้แบกความเจ็บไข้และหอบเอาโรคนี้ไป งั้นขอให้คุณเชื่อว่าในวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องป่วยอีกต่อไป เดี๋ยวผมจะอธิษฐานให้กับคุณขอให้คุณวางมือในส่วนที่คุณเจ็บป่วยและให้เชื่อว่าเมื่อเราอธิษฐานแล้ว แล้วคุณเชื่อว่าเป็นไปตามนั้น ฤทธิเดชของพระเจ้าจะทำงานในร่างกายของคุณแล้วหลังจากนั้นขอให้คุณแสดงความเชื่อออกมานะครับ ราวกับว่าคุณหายแล้วให้ขยับทำในสิ่งที่คุณทำไม่ได้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เราสั่งให้โรคทั้งสิ้นที่อยู่ในกายของคนเหล่านี้ จงออกไปจากร่างกายของเขาในเวลานี้ เราสั่งให้โรคทั้งหมดจงออกไป แล้วไม่ต้องกลับมาอีก ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมนเอาละครับผมอยากจะขอให้คุณนะฮะกล่าวดังนี้นะครับขอบคุณพระเจ้า ลูกได้รับการรักษาแล้ว ด้วยบาดแผลของพระคริสต์ ลูกหายแล้ว ลูกไม่ได้กำลังจะหาย แต่ลูกหายแล้ว ลูกได้รับแล้ว ขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ ผมอยากให้คุณลุกขึ้นและทำสิ่งที่คุณทำไม่ได้นะครับ เอาละครับผมอยากจะให้คุณได้เขียนมาเล่าให้เราฟังนะครับถึงประสบการณ์ชีวิตของคุณนะครับไม่ว่าคุณจะได้รับการรักษาหรือว่ารับความรอดเขียนมาตามที่อยู่ที่อยู่ด้านล่างนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ